อีกรอบนึงนะตอนนี้คือผมฟิตแบนในเกมสายฟ้าตะลุยน้ำท่วมกันอีกรอบหนึ่งนะเรามาเล่นกันเลยฮะเล่นไปด่านหนึ่งมันเป็นการซ้อมนะฮะผม สายฟ้าไม่ว่าเราควรลืม เกาะทรายตามจุดสำคัญได้แล้วนะเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานำมาครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ชิชะ ข้างบนนะฮะมันจะมีนี่อยู่ช่วยแมวนะฮะเป็นอะไรที่ เนี่ย สายฟ้านะฮะเป็นการชำนาญนะฮะด่านนี้ด่านอื่นไม่ครับ ไอ้จ๋า เป็นผมนี่ผมจับแมวมาเลี้ยงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแมวใครคุณวางไว้บนนั้นมันก็ไม่ใช่ จะไม่แปะ ใจแล้วไอ้หลานเออใช่แล้ว อาแปะทำอะไรอยู่แล้วครับอ๋อ อาสายฟ้าเองเหรอ ลืมมาก็รีแล้ว ว่ามีอะไรจะมา ให้ ลือช่วยหน่อย บอกมาได้เลยครับอาแปะ ว่าหลังไม่ค่อยรี ลือช่วยไปยก ไอ้ชอบใจมาให้ทีนะ รับอาแปะทีเนี้ยไปละรับทราบ หยิบ นะเราจะหยิบให้อาแปะนะพอเรามาให้อาแปะปุ๊บเนี่ย นี่ครับอาแปะกระสอบทรายโอ้ขอบใจลือมากเลยอาสายฟ้า โค้งแก่เป็นแบบเนี้ยแหละไม่มีแรงไม่มี ไม่มีเลี้ยวไม่มีแรง อ๋อ ว่าเห็นลือกำลังจะวางกระสอบทรายเหมือนกังใช่ไหม เดี๋ยวอัว จะ เออจะสอนวิธี วางกระสอบทรายให้ถูกต้องนะ แต่คงจะสอน ลือไม่ได้มากเท่าไหร่นะ วันนี้ อัวช่วยยก ไม่ไหวแล้วโอ้ยปวดหลัง เป็นไรครับเอาแปะ สองก็พอแล้วครับอืมได้เดี๋ยวอัวจัดให้อ่ะ การใส่ โอเค นะฮะมันจะเป็นการสอน การใส่ทราย ในถุง ใส่ให้เหลือครึ่งถุง เล็กน้อยแล้วผูก ปลาย ถุงใกล้ไปบนเพื่อให้กระสอบทรายขึ้นเออใช่ไหมผูก เออใช่ไหม <laughs> อ่ะแล้วก็วางไป อันจะสอนเรานะอาแปะจะสอนเรา เราจะให้เพื่อความเร็วนะฮะรวดเร็ว ว่องไวก็จับกระชาก พร้อมแล้วครับหนึ่งด่านนะฮะหนึ่งด่านนะฮะของ ยังไงก่อนน้ำมานะฮะ <coughs> ฝนตกหนักกว่าเดิมอีกเหมือนน้ำจะสูงขึ้นอีกแล้ว สายฟ้า วางกระสอบทรายเสร็จแล้วใช่ไหมเลิก แต่ แต่ป้องกันตัวแค่นอกตัวบ้านก็ยังไม่พอเนาะ มันต้องป้องกันน้ำที่จะไหลย้อน ตามมาในท่อบ้านด้วยครับแม่ <coughs> เดี๋ยว เอาดีน้ำมันเหรอ ของเล่นแบบอุดอะไรเนี่ย อืม พวกของเล่นพวกอะไรนะก็เลย จะเอาไม้นี่ด้วย ยูยูยู โอ้ โอ้โหครับมีกันครับ อืมแล้วค่อยเก็บตกนะเอาให้มันเร็ว เมื่อกี้สายฟ้าอยู่ตรงเตียงนะสายฟ้าอยู่ตรงเตียง น้ำเข้า มาที่ชั้นล่างแล้ว อ้าวเราวางของที่ซื้อมาตุน ไว้ห้องครัวนี่นะ แย่แล้วต้องรีบลงไปเอา อยู่จะโดนน้ำเปียกไปเสียก่อน น้ำเขียวได้มึงน้ำเขียวน้ำเขียว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อ คัดเอาข้างบนครับคัดเอา จำจำได้ไหม ที่ผมบอกว่าน้ำท่วมอะ ปลั๊กไฟอะเออ นี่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 คัดเอานี่เลย ดันมาตรงนี้ นี่ไฟดับชิบหายแล้ว ไฟฉาย ไฟฉายที่ห้องแม่ ไฟฉายที่ห้องแม่ เออของมันยังอยู่เหมือนเดิม ของมันยังอยู่เหมือนเดิมด้านนี้นี่ไปด้วย อันนั้นเป็น quest หลัก เออเอาก่อนเอาก่อน เออ เอ เมฆ เฮ้เมฆตอนเนี้ยแถวบ้านนายสถานการณ์เป็นไงมั่ง ตอนนี้หมู่บ้านเราน้ำท่วมเข้ามาในบ้านแล้ว ฝนตกหนักยังฝนตกหนักอยู่เลยสายฟ้า เห็นแม่เราบอกว่าอีกไม่นาน น้ำในแม่น้ำจะล้นตลิ่งเข้ามาในตัวหมู่บ้านเราละ ตอนเนี้ยผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเราเตรียมตัวรับมือ กัน วุ่นวายไปหมด ระวังตัวด้วยล่ะมี นั่นก็เหมือนกันสายฟ้า โยโยโยอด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  อดอด ปิดไฟ แม่งยังกับอินฟราเรด ไอ้บ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหโคตรเสียวอะ แม่งยังกับอินฟราเรด เลยเลยลูกเลย เอา แม่ครับเสบียงที่ผม ไปซื้อมา แล้วมันเปียกเกือบหมดแล้วครับจะทำไงดีครับแม่ โถลูกแล้ววันเนี้ย ได้กินอะไรหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ เอาอย่างนี้นะตอนเนี้ยยังออกไปข้างนอกบ้านได้อยู่ ลูกลองออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแถวๆนั้นดูละเหลือลูกนะ อย่าออกไปไกลมากล่ะเดี๋ยวแม่จะให้คนไปรับนะลูก ตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านยายคลี่คลายไปบ้างแล้ว เดี๋ยวสายฟ้าไปเจอแม่กับยายที่ศูนย์ผู้ประสบภัยนะลูก ครับแม่ผมจะลองดู โอเค น้ำเริ่มสูงขึ้นมากแล้วมองไม่เห็นพื้นเลยน่ากลัวจัง เจ็บ อืม นี่ไง ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับสายฟ้า เนี่ยการปลอดภัยเนี่ย เนี่ย แผนที่ติดตัวเราแล้วไม่ต้องห่วง เราก็ไม่ต้องห่วง กลัวหลงรีบไปกันดีกว่า ไป สบายสบายไอ้แปะ แปะ เดี๋ยวเดี๋ยว แปะ อ๋อนี่ไง แปะนี่น่าจะปลอดภัยนะฮะ ด่านทุกด่านมาสอนเราอะเออ โอ้นี่ร้านขายของ อ๋อมีร้านขายอาหารอยู่ ตัดจากโรงเรียนไปนี่นา เอ๊ะ โอ้ โอ้โห ตรงนี้น้ำไหลแรงมากเลย เราเดินผ่านไปนี่ น้ำพัดไปด้วยแน่นอน ต้องหาทางหลีกเลี่ยงแล้วล่ะ <gasps> อย่างแรก สะพานลอยครับ เอา ไอ้หนู หมีมึงตกใช่ไหม น้องครับ น้องร้องไห้ทำไมครับ ตุ๊กตามีของหนูน้องคุณครูยึดเอาไว้ไม่รู้ว่า โรงเรียนไม่ให้เอาตุ๊กตามาเรียนด้วย นั่นหนูไม่มีมันมีตุ๊กตาเป็นอะไรได้เลย อืม ดีก็อย่างนี้แหละ เออ สายฟ้า หมีมึงเหรอ แต่หมีมีหลายๆหมี หมีมีอยู่ไหนล่ะ น้ำไหลแรงอย่างงี้ มันต้องมีอะไรให้เราดิ ก็ไม่มีนะเว้ย ทำไงวะ เนี่ยเราก็ต้องโดนซัด แน่นอน ดูดิ ดูดิ มันต้องทำไงวะ เอ ยังไงวะ น่าจะมีทางเข้าโรงเรียนทางรั้ว นี่ปะ นี่ไง Informe Information เดี๋ยว อ๋อ เออเราเพิ่งใช้ตอนนี้ โอเค โอ้เราจะเข้าโรงเรียนมาเอาหมีให้น้องนะ ซึ่งหมีมันอยู่นี่ <gasps> Information เราจะขึ้นมาปิด คัทเอาท์ตรงนี้แน่นอน Let's go แต่เดี๋ยวก่อน ไฟฉายกูก็มีนี่วะ เออไฟฉายมีไม่ต้องกลัวหรอกมึงขึ้นไปเถอะ ห้าบาท เอาไปเลยห้าบาท อ่ะเดี๋ยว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  ลงมาเลยน้อง เดี๋ยวดิ เราออกไปเนี่ยมันจะเป็นที่ไหนวะ โอ้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาไปให้น้องก่อน ต้องได้แต้มอะต้องไปให้น้องก่อนนะ เราต้องเป็นคนที่ดี เนี่ย เอ็นแก่ส่วนรวมนะแก่ส่วนรวมนี่ โอเค น้องรอพี่กัน เดี๋ยวพี่ไปหา ถึงมาแล้วไอ้หนู เยี่ยมมาให้ละ นี่ครับนี่หรือเปล่าครับตุ๊กตาของน้อง ใช่แล้วค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ คนนี้หนูจะได้นอนหลับฝันดีแล้ว คราวหลังก็อย่าเอามาโรงเรียนอีกล่ะตุ๊กตาน่ะ ค่ะ เก็บไปเลยใช่ไหมล่ะ สายฟ้า ลืมเก็บ ออกมา แต่ละด่านมันก็นานนะนะมันก็นาน ใช้นี่ยี่สิบสามสิบนาที มันก็ไม่ได้ง่าย มาลงมาลงมา Let's go let's go let's go let's go โอเค ไปเลยเพื่อน เย่ เราควรหลีกเลี่ยงบริเวณน้ำไหลแรงเลย หลักสอนทำไมสีน้ำร้านอาหาร อำนวยคีมี ผ่อนมันแปลกๆนะ ไม่เหมือนที่ผ่านมาเลยต้องระวังเป็นพิเศษซะแล้ว โอ้โห เอาง่ายๆครับ
ใช่ ผมไม่คิดว่า หนูอะ สูงเกินครับ
คุณลงมา
คือหนูไม่ได้เลย แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าใคร
คุณเดินมา คุณเข้ามา คุณปิดไฟ
ช่วงสองเดือน
อืม
อีกสองเดือนก็เสร็จแล้ว
โอเค part นี้นะ ผมรีบเลยนะ ก็ เอาก็ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปเลย
ค่ะ
มีความแตกต่างกันอยู่